สิงบ่ล่ะมันโดดไก่แท้
มาถึง
บอกอีสานถูกฟังดู
เดิมโดด พูดเป็นเหรอครับ
<laughs> สีแดงอองตอง
สวัสดีครับคุณ
โอ้โหเร็วมาก <laughs> เร็วมาก
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ
เร็วเร็วเร็ว ไม่เอา จะเอาจริงก่อนไม่เอา ยิงใครอะ ศพแรกไหม
ล็อกหนึ่ง
ใครใครน็อก แม่เหรอ นั่น ไม่อยากอีหยังอีก เป็นป้าหลังสุดท้ายก่อน
ไปด้วย มาร์คลืมไปเลยว่าวันนี้ไม่ stream นี่หว่า
ทำอะไรจ้าถึงลืม
นอนอะดิ
อะไรนะ นอน
นอน
เจริญพร
อืม ง่วงอะดิแม่
ร้อนร้อนอย่างนี้นอนได้หรือ
เออวันนี้แบบแทบจะเป็นลมเลยนะจริง แบบเครื่องฮีทเลยอะ ปกติมักจะอาบน้ำไง
ไปมายิงฉัน
วันนี้ลืม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ไม่ได้ stream นะวันนี้ไม่ก็ นี่โทษด้วยนะ ไป3 ทุ่มไปทุกคนไปลุย
อะไรนะ
วันนี้ต่อเวลาให้ครับวันนี้ต้อง3 ทุ่มครับ ครับนะครับทุกคนนะครับนะครับ
เหรอ อย่าพูดเหมือนเจ้าโอ๊ตหลาย มาเลทวันนี้ต้องทดเวลาพอเราทดเวลาบอกไปชาร์จแบต เงินคนแห้ง
เอาจริงนะเนี่ยเอาจริง3 ชั่วโมง
แถมให้ตามหนึ่งวันจันทร์นะ ผมไปชาร์จแบตพอนะ
เออเห็นว่าทำไมไม่ลง stream สักที
จะเก็บหมดแล้ว
The airdrop is coming.
จะได้สโนว์บอร์ดอะครับคุณนาย เอาให้ได้พอดีเลยว่ะโอ้ยวันนี้แบบมงคลเว้ย
อะไร
ได้สโนว์บอร์ดแล้ว
The revived flight will arrive in 1 minute.
พูดปุ๊บเจอปั๊บ
เจอศัตรูอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนมาร์ค
โอ้ no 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 no
คืออะไร no no อะไร no
แม้แต่คิด อย่าแม้แต่คิด
เป่าคิดา
เฮ้ยมีอีกแล้วมีอีกแล้ว
อะไรอ่ะ What?
ถ้าผมอยู่ข้างใน เดินหน้าผมสึกไปแล้ว
Airdrop has been delivered.
ตั้งงบไว้ไม่เกิน 2,000
อะไรนะ โอ้
ดีๆ ให้เปิดอีก อีกสี่
The airdrop is
ตัว
อยู่ไหน
coming.
เฮ้ยเอ๊ะ ยิงกันฝั่งนู้น
มาหน้ามาหน้าแล้ว
Skill chip ready for upgrade.
หาระเบิด
ไหนวะ
แม่ไม่ไปย้อมผมบ้างอะหัวขาวแล้วเนี่ย
ไม่ ธรรมชาติ มันยิงกันอยู่ไหนเนี่ย โอ้ข้างหลัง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 มาข้างหลังมันยิงรถเราแล้ว
ศัตรู
Airdrop has been delivered.
Engaging the enemy.
1 minute.
เฮ้ยข้างบน
เธอเหรอ อยู่ไหนวะ
ข้างหลังอีก เอ้า ข้างหลัง ข้างหลัง
ไม่เปิดหรอก
ข้างหลังอีก โอ๊ย
โอ้ย
อยู่กับแม่ดิ <laughs> แต่การหมด อีหยัง
มันมีคนอยู่ แฮป
จะไปคันไหน คืออะไร
ไปอันนี้ไง เร็ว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 
The airdrop is coming.
airdrop อยู่ไหนเอ่ย ไปไหนดีวะ
แบบ
ข้างหน้า ข้างหน้า โอ้ย
โอ้ what's up man ต่อเจอแน่เลย
Airdrop has been delivered.
เมื่อกี้โดนลุม
เออแม่ไม่เห็นแล้วมันเปิดอัปเกรดมายังเห็นเลย
เห็นอยู่ ตอนจะขึ้นรถน่ะแหละเห็น
ตรงไหน เออ เปิดก่อนแม่จะลงรถ
เหรอ แม่เห็นบอทก่อนไง
เออนั่นแหละตามนั้น
เล่นคู่ดันไปเดี่ยว
ใจบอด ดูพูด
The revived flight will arrive in 1 minute.
นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ
เออ นั่นแหละ ความจริงของเกม
ปืนใหม่ปืนอะไรอ่ะ
The airdrop is coming.
Tank has been delivered.
ลูกไหนจ้าลูกเขียวอยู่ตรงนู้น มาแล้วจ้า
Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready.
โอ้โซล่า
Half of the teams are eliminated.
มีคนเปิด ว่า
เปิดอะไร
The safe zone is collapsing.
หัว หัว แกนี้เราไม่ได้ดรอปเลยหรือไงมันเอาไปหมดแล้วมั้ง
เอาเอาอันนี้ก็ได้
แม่มาแล้วแม่ข้างบน
อะไรวะ
โอ้โหชนเราไปสอนข้ามที่ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
ขึ้นรถมาดิขึ้นรถมา
สายรถ
The airdrop is coming.
ตามเลยตามเลย
ไม่ใส่ล่ะ มันยิงกันตายแล้วปะวะเฮ้ย อยู่ข้างบนเหรอ
Friendly canine unit incoming.
What the fuck What the fuck โบ แมนโบแม
The revived flight will arrive in 1 minute.
น โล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 แกงตู่ แม่นี่คนแม่คน
คนที่ไหน
Engaging zombie.
ปล่อยไม้อีกแล้ว
ไม่รู้อีตัวเนี้ยมันอยู่ตรงไหนมันยิงมาแถวนี้แหละในบ้านเล็กเหรอแม่มาเช็คบ้านเล็กดิ
ในบ้านเล็กมั้งเดี๋ยวแป๊บนึง
ห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยว เฮ้ยอยู่นี่
กำลังไปกำลังไปเธอสู้ไว้เธอสู้ไว้ก่อนเธอสู้ไว้ก่อน แล้ว เหรอ
Friendly canine unit incoming.
ไหนวะไม่หนุกเลย
มันอยู่ในบ้านเล็ก
เอามาเก็บไว้ก่อน สู้หรือเปล่า
The airdrop is coming.
แค่ปาระเบิด
ไม่มีอะไรให้เก็บเลย ปะเถอะ
Airdrop has been delivered.
แม่คนอยู่นี่
ไหน มาจัดการนะติ
โอ้ท้อว่ะ7 เมตร
<laughs> เพิ่งตายเหรอ
เออ โดนไป7 เมตรโดนทุกเมตรนะไม่ตาย
ลงข้างล่างดีกว่า
หัวใจ
The revived flight will arrive in 1
เจ้า เอ๋ย ไม่ไปไหวจัง
สโนว์บอร์ดไง
เร็วมาก
เฮ้ยมีคน ลอยน้ำลอยทะเล
Engaging the enemy.
ตายซ้ำ
เฮ้ยยิงโดนด้วยคนเอาอ่ะ
โอ้
ปกติยิงไม่โดนนะ
ฉันจะขึ้นเรือ
Chip terminal is almost ready.
ดุมไปเดี๋ยวดุม
ไปปะ
The safe zone is collapsing.
ขอโทษโทษโทษ
The airdrop is coming.
ปืนลั่นนะจ๊ะปืนลั่น เราจะพาท่านทัวร์
Airdrop has been delivered.
ไม่รู้จะไปทัวร์ไหนแล้ว เอือ
The last revived flight will arrive in 1 minute.
เออ เจ็บจี๊ด
อะไร โอ้ ซากเรือจม เอ้าบนนู้น
แม่ฝั่งนู้นยิงกันครับ
สอง มันจะยิงกันตายหรือยัง
ขออนุญาตขออนุญาตเลยขออนุญาตเลย แซกซิกแซกซิกแซก
<laughs> บอทยิงกัน
หมดแล้วมั้ง โอ้เจ จี๊ดมีเบอร์หรือสองไหม
ไม่มี
ไม่มี โอ้เธอ เจ็บจี๊ด แม่ฟ้าตรงสะพานไว้อะ น่าจะมีตัวตอนนี้มันไม่มีหรอ
อืม
หมดแล้วมั้งคน โอเค เจ็บจี๊ด หมดยังเอ่ย นี่ล่าเลยนะเนี่ยไม่เจอหรอ สักหน่อยนะ หมดแล้วแม่คน
ใช่ไหม เดี๋ยวบอทเด็ก
Engaging the enemy. The airdrop is coming.
Airdrop down to the last 5.
เหลือห้าทีม ไปหลบอยู่ใส
Chip terminal is almost ready.
เนี่ย
Airdrop has been delivered.
มาร์คมันอยู่ข้างล่างมาร์คมันอยู่ข้างล่าง
Friendly canine unit incoming.
โอ้เธอ
The safe zone.
เจ็บจี๊ด
Only two teams left. Getting close to victory.
โอ้ my god
มาแล้วมาแล้วข้างบนอ่ะ
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ my god